ลองดูมั่ง นั่นมันลุงแสวงโกฟิงเกอร์นี่นะ
Who's that?
ราชาขูดเลขของเมืองไทยฉายานิ้วทองคำ
สถิติถูเลขไวที่สุด 14.28 วินาที
โรเจอร์ เฟเดอเรอร์แห่งวงการหวยไทย
งวดนี้ท่านให้โดยความสวยงามจริงๆ
How did you know that?
มองกันเห็นไหมล่ะเลข13ปรากฏอยู่ตรงหน้า งวดนี้ท่านให้พิเศษกว่าทุกงวด เพราะท่านให้มาด้วยฟอนต์เฮลเลกติก้าสวยงามจริงๆซึ่งปกติแล้วท่านจะให้อังสนา UPC ธรรมดาธรรมดา เพราะฉะนั้น ผมถึงรับรองได้ว่างวดนี้ถูกชัวร์
And what is your secret for finding lottery numbers?
เราต้องใส่ใจในรายละเอียด บางคนคิดว่าพอไปถึงก็ถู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 ก็จะได้ตัวเลขมา แต่ความเป็นจริงยังมี detail อีกมากมาย เช่น แป้งที่เราใช้โรย การออกแรงที่กล้ามเนื้อ ค่า pH ของเหงื่อในนิ้วมือ หรือแม้กระทั่งท่วงท่าลีลาการถูนี่ก็สำคัญนะเซียนบางคนก็มีท่าถูเฉพาะตัว ส่วนของผมนั่นก็คือ ถูขึ้นขึ้นลงลงซ้ายขวาซ้ายขวา นิ้วโป้ง นิ้วชี้ นิ้วนาง ใช้สูตรนี้ทีไรหวยออกทุกที
Do you think it's nonsense to get lottery numbers from trees?
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะ ศาสตร์ทุกแขนงบนโลกเนี่ย ล้วนมีประโยชน์ และเชื่อมโยงถึงกัน คุณอาจจะมองว่ามันไร้สาระ แต่การขอหวยของคนไทยเนี่ยมันสามารถปรับนำไปใช้ ในหลายสาขาวิชา ทั้งในระดับประเทศหรือระดับนานาชาติ ในยุคปัจจุบันนี้ การพัฒนาทางด้านอุตสาหกรรมเข้าไปในระดับมหภาค มีหลายประเทศในโลกเนี่ยเขาทำงานกันแทบตาย เพื่อที่จะรักษาผืนป่าไม้ไว้สักต้น อย่างกรณีของป่าอเมซอน หรือป่าซอบิเลในโบลิเวีย เขาใช้ทั้งนักวิชาการ นโยบายของรัฐบาล แม้แต่ความร่วมมือในระดับทวิภาคีสำหรับเมืองไทยของเราเนี่ย เรามีวิธีการที่จะรักษาผืนป่าที่ชาญฉลาดกว่านั้นอีก ผมขอเรียกวิธีการนี้ว่า Spiritual Method ก็คือเรานำผ้าสีหลายๆสีมาพันรอบต้นไม้ไว้ แค่นี้ก็เสร็จแล้ว ไม่มีใครที่กล้าไปตัดต้นไม้อีกต่อไป
Wow.
นอกจากนั้นแล้ว การขอหวยของไทยเนี่ย ยังมีอิทธิพลในเชิงนวัตกรรม คุณลองมองลึกเข้าไปในแง่ concept แล้วคุณจะเข้าใจต้นไม้เนี่ย เป็นเหมือนเซฟขนาดใหญ่ที่เก็บสมบัติไว้มากมาย ก็คือเลขหวย การปลดล็อกเข้าไปข้างในเนี่ย เราต้องใช้วิธีการถูไถ ซึ่งแนวคิดนี้ได้ถูกโจนาธานไอซ์ของ Apple นำมาพัฒนา ขึ้นเป็นฟังก์ชัน Slide to Unlock ของ iPhone แล้วเอาออกวางจำหน่ายทั่วโลก นี่แหละประโยชน์ของการขอหวยของเมืองไทย
I was so excited, I went out and bought all the tickets with 13 numbers from all over Bangkok. I would definitely be richer than Kuntang Ishtan. I would eat otoro with nam prik kapi for every single meal. I would brush my teeth with Evian mineral water. I would buy a Ducati for every motorcycle taxi in Bangkok. I would buy all the apartments near BTS, or I wouldn't give a damn about Bangkok traffic because I'll buy my private BTS with fucking convertible sunroof.
Down the rib.